ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อบิล อินทสโร วัดแก้ว ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี อีกหนึ่งพระเถระที่น่าเลื่อมใส ในสมัยนั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง ด้านแก้คุณไสย ทำนายดวงชะตา และเมตตามหานิยม สร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังเอาไว้มากมายหลายรุ่น ล้วนได้รับความนิยมจากชาวบ้าน นำไปคล้องติดตัว เพื่อความเป็นสิริมงคล เดิมนั้นท่านเป็นชาวบ้านปากดง อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2436 บิดามารดาชื่อ นายแผนและนางมด มีช้าง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4 คน ท่านเป็นบุตรคนโต ในช่วงวัยเยาว์ บิดานำไปฝากไว้กับพระอาจารย์ที่วัดแก้ว ได้เรียนหนังสือขอม และหนังสือไทยสมัยโบราณ จนอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างดี แม้มือจะพิการมาแต่กำเนิด แต่การเขียนหนังสือก็เรียบร้อยสวยงามมาก ไม่แพ้คนมีมือปกติทั้งหลาย จนเมื่อปีพุทธศักราช 2456 มีอายุครบ 20 ปี จึงได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดแก้ว โดยมีหลวงพ่อแดงวัดธรรมนบเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ยังวัดแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เชื่อมวัดแก้วเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า อินทสโร ระหว่างที่จำพรรษาที่วัดนั้น ขยันหมั่นเพียรท่องบทสวดมนต์ไหว้พระ และช่วยเหลือศาสนกิจมาด้วยดี จนเป็นที่วางใจของสมภาร และเมื่อสมภารเจ้าวัดแก้วมรณภาพ ชาวบ้านและคณะศิษย์จึงนิมนต์ขึ้นเป็นเจ้าวาดสืบแทน เมื่อขึ้นเป็นเจ้าวาดปกครองคณะสงฆ์และบริหาร ศาสนกิจมาด้วยความเรียบร้อย นอกจากนี้ยังก่อสร้างถาวรวัตถุเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลัง และเป็นสีมิ่งขวัญแก่ตำบล ปีพุทธศักราช 2475 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ปีพุทธศักราช 2480 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบล สมัยก่อนเรียกว่าเจ้าคณะหมวด ปีพุทธศักราช 2491 ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูชั้นประทวน มีสมณศักดิ์ที่พระครู ปีพุทธศักราช 2494 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ แม้ว่าท่านเป็นพระแขนพิการ แต่เคยเป็นหมอยามาก่อน จึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับวิชาอาคมหลายแขนง เป็นที่ประจักษ์ต่อชาวบ้านมานักต่อนัก ทั้งคาถาเป่ารักษาโรคภัยต่างๆ คาถาแก้มนต์ดำ ทำนายดวงชะตา วิชาอยู่ยงคงกระพัน อีกทั้งวิชาเมตตามหานิยมนั้น ก็เห็นผลทันตา ว่ากันว่า หมากที่เคี้ยวแล้วเสกให้ใช้นั้น ใช้ทางเมตตามหานิยมดีนักแล ท่านจัดทำวัตถุมงคลเป็นเหรียญและตะกรุดปลุกเสกร่วมกับพระอาจารย์หนู และฝังไว้ใต้ดิน พร้อมสั่งให้ลูกศิษย์ทำลายแทงเอาไว้ เมื่อถึงเวลาให้ขุดขึ้นมาเป็นทุนทรัพย์บูรณะซ่อมแซมอุโบสถหากชำรุดทรุดโทรม ทั้งนี้เคยมีการเข้าใจผิด ด้วยเหตุถูกใส่ร้าย จนเมื่อความจริงปรากฏ ผู้กระทำจึงต้องมาขอขมาท่านที่วัด โดยความที่ท่านมีวิทยาคมที่แก่กล้ามาก ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามทราบประวัติ จึงให้พันเอกพญาศรีสุรสงครามเดินทางมาที่วัด นิมนต์ไปปลุกเสกพระเครื่องเป็นขวัญแก่ทหารไปรบในสงครามอินโดจีน พร้อมเกจิ 108 รูปทั่วประเทศในปีพุทธศักราช 2485 ในสมัยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล 25 พุทธศตวรรษ นอกจากนี้ก็ยังได้รับนิมนต์ไปร่วมปลุกเสกที่วัดราชบพิตรในปีพุทธศักราช 2481 อีกด้วย หลวงพ่อบินมรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ 4 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2504 เวลา 6 นาฬิกา สิริอายุ 68 ปี พรรษา 48
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่